อ่าเออไม่พูดดีกว่า
เอาพี่พี่ง้างขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยว ไม่ถาม
พี่ง้างขนาดอ๋อ
อย่าอย่า อย่าเอาเข้ามาใกล้อย่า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 
ไม่ไม่ ผมกำลังจะบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วรู้ละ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 
ผมก็เลยบอกว่าที่นี่ไม่มีเสาให้ปีน
เออ
รู้ละ
อย่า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 นะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
แบบ ตรงนู้นก็มีเสาตรงนี้ไม่มี
เออต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเอออย่ามาใกล้กันเลยนะ
ครับครับ ส่วนใหญ่แถวนี้ทุ่งนาไงทุ่งนานะฮะ
เออใช่ใช่ใช่ อ่าต่อไปใครต่อไปใคร
ไปโรงพยาบาลยันฮีฮะจัดงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีการให้บริการภายใต้แนวคิด สี่สิบ ปีดูแลคุณด้วยใจครบจบที่ยันฮีสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในวงการแพทย์ไทยพร้อมจัดโครงการเพื่อสังคม ผ่าตัดรักษาต้อเนื้อฟรี ยี่สิบ รายให้กับผู้ด้อยโอกาสเพื่อตอบแทนสังคมเพื่อเข้ารับการผ่าตัดรักษาโดยทีมจักษุแพทย์ด้วยงบประมาณกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับครอบคลุมค่าใช้จ่ายตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยการผ่าตัดการพักฟื้นไปจนถึงการติดตามผลการรักษาจนหายเป็นปกติโดยเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปที่มีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อปีนะครับนะรายได้ไม่เกิน สามแสน ต่อปีและไม่มีโรคประจำตัวที่ทำให้ไม่สามารถผ่าตัดตาได้สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะครับสำหรับแผนการดำเนินงานในอนาคตโรงพยาบาลยันฮีได้วางยุทธศาสตร์การเติบโตที่การพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์และการสร้างสวัสดิการที่ดีเพื่อรักษา บุคลากรคุณภาพต่อไปนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องของสาวโรงงานอายุ ยี่สิบสอง เองนะฮะอยู่ที่พานทองชลบุรีครับเขาบอกว่า ถูกเจ้าของร้านขายของชำหน้าโรงงานมาดักรอและฉุดและพยายามที่จะข่มขืนเธอแต่ว่าเคราะห์ดีเนี่ยเอาตัวรอดหนีมาได้นะครับ มีภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะคุณผู้ชมฮะโดยเหตุ
อันนี้มีใครเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าคลิปเป็นข่าวค่ะ
วาดรูปใครอยู่จ๊ะ
วาดรูปแม่ครับ
อุ้ยไหน ผมแม่ต้องสีดำไม่ใช่หรอ อ๋อแล้วหน้าแม่ต้องสีเนื้อถึงจะถูกแล้วปากแม่ก็
เขากำลังจินตนาการอยู่ครับคุณแม่อย่าไปกรอบความคิดเขาปล่อยให้เขาได้เล่นอิสระเพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เด็กสร้างสรรค์เป็น
ไม่ชุดพิเศษใส่ไก่
พิเศษใส่ไข่
ใส่ไก่
หมายถึงไข่
ไก่
ไข่
ไก่
ไข่
ไก่ฟรี
ฟรีวิงแซ่บหนึ่งชิ้นเมื่อสั่งชุดพิเศษใส่ไก่แค่ เก้าสิบเก้า บาทถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ เค เอฟ ซี
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้
ๆผสานเกียวเล้งและคาตัง หวาน
หอม
เพิ่มหมูสองเท่าต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
คุณมิกทองระยะจากเมควิกค่ะ
มิกทองระยะ คว้ารางวัลดารานำชายที่ขายโปรโมชั่นเดิมทุกปียอดเยี่ยมในปีนี้ไปครอง
ผ่อนยางศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ฮัลโหลน้ำแข็งใส ฮัลโหล นมชมพู ฮัลโหลโฟอีฟ ฮัลโหลโฟอีฟผสมใส่อะไรก็อร่อย
ใหม่ Uniqlo Jeans นุ่มสบายกว่าที่เคย
Feel good กับทุก moment จะมุมไหนก็มั่นใจ
ทำอะไรก็นุ่มสบาย Uniqlo Jeans
ยิ่งร้อน ยิ่งคัน คันตลอดเว รังแคตลอดวัน ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders
อาหารเช้าซีเรียลตราคอปหนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม คุ้มง่ายๆ ได้เยอะ
ขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีคลิปเป็นข่าวมาแล้วครับ
รถบรรทุกน้ำแข็งค่ะคุณผู้ชมคะลักษณะก็คือกระบะเลี้ยวตัดหน้ามันก็เลยชน